สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยนะคะ หนิง ปณิตา โชว์เลขลอตเตอรี่ พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เมษายนกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นจากสื่อสำนักออนไลน์ต่างๆ หรือจากคนบันเทิง ซึ่งในวันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดจากนักแสดงชื่อดัง คุณหนิง ปณิตา ออกมาแจกโชคให้กับบรรดาแฟนคลับ โดยได้โชว์ลอตเตอรี่งวดนี้ โดยคุณหนิง ปณิตาได้โพสต์ภาพถือลอตเตอรี่ พร้อมระบุแคปชั่นว่า รอบที่แล้วบอกคนอื่น 032 ตรงเป๊ะ รอบนี้ได้ของขวัญจากเด็กๆมา ขอสักงวด ซูมดูเลขกันนะ ขอให้โชคดีนะ มีเวลาหาเลข ซึ่งเลขลอตเตอรี่ที่คุณหนิงโชว์นั้น คือเลข 902328 หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ได้มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอาทิ เลขอั้นพอดีเลยแม่ อั้นวันที่แผ่นดินไหว อั้นจ้า เลขตรงกันเลยค่ะ 328 ตัวเดียวกันเลย เลขตัวเดียวกันเลยค่ะ นึกถึงแต่วันที่แผ่นดินไหว 28/3 เป็นต้น อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ จากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ